สวัสดีครับ ก็คือมีเรื่องจะเล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ไหว พอดีผมไปฉีดวัคซีนมา เมื่อวานผมได้รับข้อความข้อความว่าได้รับวัคซีน แต่ไม่ใช่ไฟเซอร์นะ เพราะว่าผมไม่ใช่ วี ไอ พี นะครับ <laughs> คือจะเป็นชิโนฟาร์มนะฮะ ก็รอคิวมานานแล้วแหละ ก็ก็ลงทะเบียนไว้ เบอร์เบอร์ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยก็อ๋อเออแล้วก็รีบไป ผมก็ลงไปที่คิวมอเตอร์ไซค์ผมไม่มีรถที่คิวตรงข้ามตึกเนี่ยฮะ ก็ถาม บินบินก็ตะโกนถามเลยเอาปะน้อง เอาก็คันหนึ่งพี่ไปไหนอ่ะ ไปผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเอาข้อความให้เขาดูก็คือ ผมไม่ไม่แน่ใจว่าที่ที่ไหนครับ มัน เขียนว่าข้อความในข้อความเขียนว่าฟูทูน ฟูทูนปาร์ครังสิตโอเคเป็นฟูทูฟูทูปาร์ครังสิตโอเค พี่รู้จักไหมครับ ไม่เคยได้ยินวะฟูทูอะไรวะเขาตะโกนถามเพื่อนในวินเฮ้ยรู้จักฟูฟูทูเปล่า ไม่รู้จักว่ะน้องจะไปไหนอ่ะ ผมไปฉีดวัคซีนพี่มีนัดฉีดวัคซีนวันนี้มีข้อความมา เขาฉีดกันในมอเปล่าในมอรังสิตเอ้ยวันนี้มอไม่ฉีดโอเคงั้นน้องเปิด map เลย พี่วินบอกน้องเปิด map โอเคเดี๋ยวผมเปิด map ปุ๊บก็ขี่ไปปุ๊บพี่ไม่รู้ว่าฟูทูนตรงไหน พี่ก็ไม่รู้ว่ะพี่ขับวินอยู่นี่เป็นสิบสิบปีแล้วเขาสงสัยว่าทำเป็นโรงพยาบาลสนามขึ้นมาใหม่มั้งพี่เออพี่ก็ว่างั้นแหละเขาอาจจะเช็คเป็นจุดเช็คอินใหม่เองก็เลยหาเจอ ก็ขี่ไปเรื่อยๆปุ๊บผมก็ไม่ไม่ได้เอะใจอะไรก็มันก็เขียนว่าฟูทูปาร์คโอเคมันอาจจะเป็นที่ปักหมุดใหม่นั่นแหละที่เขาสร้างขึ้นมาก็ขี่ไปจนถึงปุ๊บ พอถึงข้างหน้าปุ๊บพี่วินจอดก่อน จอดปุ๊บหันมา น้องพี่ดูแล้วฟูทูอยู่ฟูทูอยู่ไหน <laughs> หันไปมองพร้อมกันปุ๊บ มองไป อ๋อ ผมก็เพิ่งนึกออกพี่ <laughs> ฟูทูปาร์ครังสิต ฟิวเจอร์ <laughs> กู กูอ่านคำว่า ฟิวเจอร์ <laughs> เป็นฟูทู ไอ้เหี้ยนี่กูตกภาษาอังกฤษขนาดนั้นเหรอ แล้วสมองเบอร์เบอร์อะ ฟูทูปาร์ครังสิตใช่ไหมพี่ ใช่ถึงแล้วน้องฟูทู <laughs> แล้วที่แบบกูขับกันก็คือแบบเขาบอกกูว่า เขาขับที่นี่มาเป็นสิบสิบปี ไอ้เหี้ยฟูทู ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ค ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ ไม่ใช่ฟูทูนะไอ้เหี้ยมีมีใครอ่านเหมือนกู <laughs> ว่าไม่มีหรอกไอ้เหี้ย ฟิวเจอร์พาร์คฟูทู